เออ
เพราะเราเอาห่อออกจากเครื่องเอาออกอยู่เรื่อย
ได้เลย ที่วันนี้มันไม่กว้างเท่าไหร่นะ
เขาไปตัดเองเราตัดเองก่อน เราทำให้ครบเราต้องแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็ไปบดเป็นแคปซูลแล้วก็ไปขยายเป็นหลายเรื่อง
เอาเลย
ไม่เคยเด็ดที
แล้วลูกเอามีดแทะแทะลงในนี้เลยนี่ ลงในนี้เลย
หลีตาหลีตาเดี๋ยวอีกทิ่มมือแม่
เอามีดแทะแทะให้ถึงเรื่อยๆลูก ไม่ต้อง ให้คิดเองเพราะเรารู้ว่าปริมาณมันจะมากนะน้องอัพ
อืม อืม
ไอตัวนี้เอาไปถูกว่ากระปุกหนึ่งได้หลายขีดแต่อันนี้มันได้นิดเดียวไง
ใช่
ต่อไปทำเป็นแต่กระปุกอย่างเดียวนี่
อย่าให้ติด
เปลืองกันนะเนี่ย
อย่าให้ติดอันนั้นไปเยอะลูก
ครับ กะได้ที่ไหนบางทีมันเด้งเห็นไหมลูกก็ไม่รู้
มันมือใหม่ทำ เดี๋ยวสักสองรอบขายสักสองรอบก็ชักแล้ว โอเคผ่าน อันนั้น แล้ววันนั้น หลานนั่ง search ดูในเว็บนั้นนะเขาทำใส่กระอุกเหมือนพี่หนุ่ยตอนเนี้ย
อ๋อ
ถึงเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
จับดูดิ
อ้าว
อืม
ก็ไม่เคยจับไง
เห็นนะ
นี้นะครับ
อืม
ถึงเอามาบด รวมกันแต่ถ้ามีลูกค้าสั่งซื้อแบบตัวนี้ผสมกัน มันจะได้ยากว่า สีส้มถึงตรงไหนยาถึงตรงนั้น
อ๋อนี่เรามาบดกัน
แม่หลานสั่งซื้อ
เรื่องปกติ
ฮัลโหลค่ะ
อืม
อ๋อออกจากหาดใหญ่ 10:30เหรอคะ อ๋อโอเคค่ะเนี่ยเตรียมไว้ให้ ตากอย่างเงี้ยมันจะแห้งเร็ว
ถ้าไม่แห้งแล้วบดติด
ถูก เราบดให้ลูกค้าได้กินทั้งโคน ทั้งดอกมันแหละนะ
อืม
บางทีมันนั่นถึงที่ตัดราคากันนะถึงราคามันจะเสียเรื่อย
ไม่เขา มี
อ้วนๆเพลว อ่า
จากนั้นแล้วเราเห็ดหลินจือไปฝากนาเดียดเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ไปสายที่เพราะว่าฝากแล้วเขาไม่ได้ไปตรงนู้นเพราะว่าเขาติดวันพุธโอเคนะ
ตลาดตอนนี้
ก็เรื่อยๆครับเพราะว่าทำกับลิ้นจือ
ถือว่าเรามีลูกค้าประจำของเราคือลูกค้าที่ทานหลินจือเราอยู่แล้ว แต่ว่า รอบ
ครับเป็นอาหารหลัก
อ่า
กับเป็นกับข้าวสังหยดครับผม
เราก็จะออกมาเป็นตัวเนี้ย เนี่ยนี่ตอนนี้เราทำตัวอย่างไว้แล้ว
อ่าอ่าอ่า อันนี้
ว่ามีคนเขาสนใจเขาไม่เอาลิ้นจือเขาจะเอาแต่ถั่งเช่า
คือ
มันคนที่ว่าดิน
ค่ะแต่ว่าเราทำแพ็คไปแล้วห่อละ 250
ใช่ เพราะว่าไอ้ เอาเลย เอาเลย
เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่งเกลี่ยนะ
เด่นเลย ก็วันนี้เก็บ ผลผลิตถั่งเช่าครับบางส่วน
เป็นไงบ้างครับ
ก็จากการเก็บเกี่ยวนะครับก็คือ ในกล่องอะครับในกล่องพลาสติกอะครับที่ว่า ทำอะจะขึ้นดอกที่ว่าค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ง่ายกว่าในขวดครับเพราะว่ามันมีหน้าตัดหน้าพื้นที่หน้ากว้างครับได้เก็บเกี่ยวง่ายกว่ารอบหน้าก็ถ้าทำผมคิดว่าผมก็จะใส่ในกล่องให้มากกว่านี้กล่องพลาสติก ครับผม
พอใจผลงานแค่น้อยแค่ไหนครับ
ก็พอใจอยู่ในระดับหนึ่งครับแต่ข้างหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับผม ก็ถือว่าแค่นี้ก็พอใจ มากๆแล้วครับ
ครับวันนี้วันแรกไหมที่
ครับวันนี้เป็นวันแรกที่เก็บครับผม
จะถึงจะส่งให้ลูกค้ายังไงตอนนี้ที่
ก็ตอนนี้ก็จะส่งแบบตากลูกค้าต่างจังหวัดก็จะส่งแบบตากแห้งนะครับคือทั้งโคนแล้วก็ทั้งดอกก็จะบดรวมกันแล้วก็ผสมกับหลินจือนะครับห่อ250ส่วนยังมีส่วนที่ว่าไว้ขายให้ลูกค้าใกล้เคียงลูกค้าในจังหวัดนะครับแบบเป็นขวดก็ขวดละ300นะครับพร้อมดอกพร้อมโคนแบบสดๆเลยครับ มี2อย่างให้เลือกครับผม
ที่ว่าเราเป็นกรดไหลย้อนหนักๆนั้นหมอไม่เคยได้ตังค์เราเลยจนเท่าทุกวันนี้เรากินหลินจือวัน
อืม ดีแล้วเนี่ย
เราถ้าน้าหลัดสังเกต
ครับ
แต่ก่อนคนทำ อันไหนที่เราทำได้เราก็ทำ
อันนี้กี่กรัมทั้งหมด 4 อัน
15 กรัมครับ
อ๋อได้
<laughs>